เมื่อใครบางคนมองไม่เห็นคุณค่าของเรา เวลาที่ใครบางคนไม่เห็นคุณค่าของเรา มันเป็นยังไง เหมือนกับเวลาที่คุณพยายามทำอะไรเพื่อเขาอะแล้วเขารู้สึกเฉยๆกับสิ่งนั้น รวมถึงเมื่อทะเลาะกัน เขาจะต้องคิดว่าเขาเป็นฝ่ายถูกเสมอ คุณรู้สึกเหมือนเป็นฝ่ายด้อยกว่า เหมือนถือไพ่รอง เราเปลี่ยนใครไม่ได้ ถ้าเขาไม่คิดจะเปลี่ยนด้วยตัวเขาเอง สิ่งเดียวที่จะทำให้เขาเปลี่ยนได้คือตัวเขา แต่สิ่งหนึ่ง ที่ทำให้เขาทำกับคุณได้คืออะไรปะ คือ reaction ของคุณ ทำให้คนบางคนรู้ว่าเขาทำกับคุณได้ขนาดไหน คุณกำหนดไม่ได้หรอกว่าเขาจะทำอะไรกับคุณ เขาจะโกหก เขาจะไม่รักษาเวลา เขาจะอ้างนู่นอ้างนี่ เขาจะมีคนอื่น คุณควบคุมอะไรไม่ได้นะตรงนี้นะ สิ่งที่คุณควบคุมได้คือ การตอบสนองสิ่งนั้น โดยคุณ ถ้าเกิดว่าคุณบอกคุณยอม และเขาทำเหตุการณ์ก็เกิดครับ ซ้ำซ้ำแล้วซ้ำอีกฮะ เมื่อสองอย่างนี้รวมกันเขาทำและเราปล่อย การไม่เห็นคุณค่าเกิดขึ้น เราไม่เคารพตัวเองเพราะเราปล่อยให้เป็นอย่างนั้น เขาทำหยุดใครไม่ได้ เขาก็ไม่เคารพเรา ผลลัพธ์ออกมาคือการไม่เห็นคุณค่านะครับ และมันก็เกิดการกระทำซ้ำ คุณรู้เปล่าว่ามันเกิดปฏิกิริยาอย่างหนึ่งเขาเรียกว่า cognitive dissonance เมื่อคุณเจ็บจนถึงขีดสุดที่ว่าคุณจะต้องตัดสินใจว่าเอาไงแล้วเนี่ย ปรากฏว่าถ้าเป็นคุณบอกให้เพื่อน บอกเพื่อนที่เจอเหตุการณ์นี้คุณบอกให้เลิกแน่นอน แต่พอถึงเหตุการณ์เรากลับหาทางแก้ตัวให้คนคนนั้น หาเหตุผลให้เขา นี่ครับปฏิกิริยา cognitive dissonance คุณแนะนำคนอื่นได้ บอกให้เลิกได้ แต่พอถึงคราวตัวเองปุ๊บ ความ strong หายไปไหนวะ ไอ้ strong ไม่เห็นมีเลยที่บอกเพื่อนน่ะ เอาจริงตัวเองแม่งก็ป๊อตเหรอวะ โอ้โห เอาจริงฉันก็ไม่กล้าเลิกว่ะ ป๊อตอีกแล้ว กลับมาเด้งอันนี้ครับผมนะฮะหาเหตุผลให้เขาฮะ หาเหตุผลให้เขา เขายุ่งเขาหงุดหงิดเขาทำเพื่อเราทำเพื่อครอบครัวเขาคงเหนื่อยเขาคงน้อยใจเขาคงนู่น ตีไปตีมานะฮะ กลับมาหาตัวเองตรงที่ว่า เออว่ะเราแม่งก็ผิดเอง เราก็คงไม่ดี เราก็คงไม่โอเค พอคุณหาเหตุผลให้เขาเสร็จปุ๊บคุณก็เริ่มคิดว่าตัวเราเอง ก็มีเขาเป็นคนที่ใช่นั่นแหละเมื่อสองอันนี้รวมกันนะครับ เกิดอะไรขึ้นครับ คุณไม่ไปไหนอะฮะ ตอนแรกคุณคิดว่าคุณจะออกไปแล้ว คุณจะมานี่ฮะ คุณจะกลับมาลูปที่เราปล่อยให้เป็นอย่างนั้น ไม่เคารพตัวเอง และคุณก็บอกว่าคุณแก้อะไรไม่ได้ คุณห้ามเขาแล้วเขาก็ไม่ยอมหยุด สุดท้ายลงมาอีกครับ การกระทำเขานะฮะ action คือไม่เห็นคุณค่าเรา เจ็บสามนะฮะ มีชู้ฮะ จนถึงเส้นเนี้ยคุณไม่ได้แล้ว มันเกินไปแล้วที่คุณจะรับ คุณทะลุ ออกมานี่ นะครับ คุณทะลุออกมา เลิก และ mechanism คือกลไก มันก็บังคับให้คุณเป็นอย่างนี้เอง คุณปล่อยให้เขาผ่านเลเวล1ของคุณ คุณปล่อยเขาผ่านเลเวล2ของคุณ คุณปล่อยแทบจะปล่อยไปเลเวล3บางคนมีเลเวล4ก็มีนะฮะมีชู้ได้ก็ไม่ว่ากัน สุดท้ายคุณทนไม่ไหวแต่ละเส้นคุณก็ทนแทบไม่ไหวแล้ว คุณเลิก คุณเสียอะไรไปบ้างคุณรู้ไหมคุณเสียเวลานะฮะความมั่นใจตัวเองครับ โอกาสในการเจอคนที่ใช่ และเมื่อคุณเสียเวลาแล้ว คุณขาดความมั่นใจแล้ว และฉันจะไปเจอคนที่ใช่ได้ที่ไหนแล้ว คุณมีโอกาสที่จะ1กลับไปหาเขา และ2ฮะ ถึงคุณไม่ได้กลับไปหาเขา แต่คุณก็จะมองหาคนที่ระดับเดียวกับเขา นี่แหละเป็นวัฏจักรที่พวกเราไม่รู้ สุดท้ายคุณสงสัยว่าทำไมคู่รักที่คุณเลิกไปแล้ว แต่ทำไมเหตุการณ์ ความเจ็บปวดถึงกลับมาซ้ำซากโดยที่คุณเปลี่ยนคู่แล้ว ถ้าใครสักคนหนึ่งอยากจะพยายามแก้ไขสถานการณ์เพื่อที่จะให้เราอยู่ด้วยกันได้ อันนี้คือคนที่เขารักคุณจริง แต่ไม่ใช่คนที่พยายามจะปิดบังคุณ คนประเภทนี้ที่มันไม่คิดจะเผชิญหน้าปัญหากับคุณนะฮะ สุดท้ายคุณจะอยู่หลังมัน มันจะเป็นคนกำหนดชีวิตคุณ ในเมื่อเราคิดจะหาทางแก้ไขเราก็ไม่ฟัง ปล่อยเขาไปฮะ คนพวกนั้นไม่คู่ควรกับเรา แล้วก็การตัดสินใจที่ถูกต้องก็คือเชื่อสัญชาตญาณ บางอย่างใช้ความกล้า คุณต้องฝืนใจตัวเองฮะ เมื่อร่างกายสมองมันบอกว่าสัญชาตญาณบอกว่ามันไม่น่าใช่ว่ะ และเมื่อคุณรู้สึกอย่างนี้ คุณเปิดใจคุยกับเขา แต่ถ้าเขาไม่คิดจะรับฟังนะเขาโมโหคุณอย่างที่ผมบอกนะฮะ ตัดแม่งเลย ใครที่เอาเปรียบคุณไม่ว่าจะไม่ให้เกียรติคุณนะถ้อยคำไม่ดี เอาเปรียบคุณในเรื่องของเวลาหรือว่า ให้คุณยอมรับเขา ให้คุณให้อภัยในสิ่งที่ไม่ควรให้อภัย ไม่คิดจะคุยกับคุณ ไม่คิดจะปรับปรุงตัว ขอโทษนะฮะ มันไปด้วยการต่อให้คุณสมานแผลในวันนี้นะ สุดท้ายคุณก็ต้องจบ เมื่อใครสักคนไม่ให้เกียรติคุณ หรือทำร้ายคุณ ไม่ว่าจะเป็นจิตใจ หรือร่างกายคุณก็ตาม มี3อย่างนะฮะที่บ่งบอกความเป็นคุณ 1นะฮะ เราเป็นคนโง่ ที่ยังทนกับเหตุการณ์ประเภทนั้นอยู่ 2คุณก็เป็นคนเก่งนะ ถ้าสามารถจะอยู่กับเขาโดยที่คุณไม่เจ็บ เพราะ3นะฮะ คุณจะฉลาดกว่า ถ้าคุณเลือกที่จะตัด สิ่งที่มันไม่จำเป็นออกจากชีวิตคุณทำให้คุณหัวเสียได้ตลอดเวลา โอเคครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ วันนี้น่าจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะ แต่ผมเชื่อว่าทุกคนที่รู้เรื่องนี้จะต้อง impact แน่นอนฝากแชร์กับเพื่อนคุณด้วยนะครับ โอเค วันนี้ลาไปก่อนกับ Live to Love สวัสดีครับพบกันใหม่คราวหน้า ปึ้ง ปึ้ง และปึ้งจ้า